เก่งมาก
Once upon a time,
ละครั้งหนึ่งเดินไปแล้ว
there was a perfect community living in peace.
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่มีซับไตเติลไว้แต่กูฟังไม่ออกอะ
มีทั้งกล้วยมีทั้งแอปเปิล
Of vegetables
มีทั้ง
confused.
ผักผลไม้เบิกเบย
Pumpkins. Who could tell if they were fruits
<laughs>
or vegetables? But
แล้วก็มีมะเขือเทศ
like
และแครอท
And so the vegetables kidnapped members of the fruit.
แต่ว่าส้มกับสับปะรดก็โดนขังเอา
ที่ลักพาตัว
ไว้
Their elders
โดนลักพาตัวไป
and most
โอ้ยมาเมาไปคิดที่อื่นนี่เฮีย อย่าลากกลับมาทำเฮียเลย
are the only fruits who escaped. Now it's up to you.
เอาวะ ฟรุตตี้
ไอ้เหี้ยภาพก็แตกไอ้สัตว์
โอ้ยขับเรือให้ขับไอ้วนขับ เลเวล 1
เอา
ว้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่เมาเว้ยไม่เมารอบนี้
เอา
เหี้ยเรือไม่โคตรไวอ่ะไอ้สัส
เล่นยังไงอะ start
กดอะไรอ่ะ
level
ก
negative throw
ด E กดปุ่มอะไรก็ได้ How to make smoothie เอาผลไม้ใส่ในปืนใหญ่แล้วก็ยิงใส่เครื่องปั่นพร้อม ผลไม้ใส่ปืนใหญ่ แล้วกูกดยังไงวะ กดยิมไงวะ เอ๊ะ เอ๊ะแล้วกูเป็นกล้วยด้วยเนี่ย อ๋อเฮีย อ๋อเฮียคือมันต้องอ้าว มันต้องแข่งกันนะไอ้สัตว์ ทีเดียวเลยมันไปเลย ไปของกูครบแล้วแหละ เอามันมาเหยียบ <laughs> เหยียบวนเลยวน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  อีกตัวเออ อย่าไป อย่าเอา อ๋อเหี้ยกลับเรือไอ้สัตว์ แค่เนี้ย
กูดูทรงแล้ว ไม่ได้ไปด่าเกมแล้วไอ้เหี้ยไอ้เกมที่โดนกูด่าก่อนไอ้
สวัสดี โอ้ยกูต้องส่งไปให้มึงก่อน
โอ้ เกมเหี้ยอะไรเนี่ยพี่
โอ้ยไอ้โอ๊ตอ๋อมันมีระดับน้ำขึ้นด้วยโอ๊ตแล้ว เอาน้ำขึ้นแล้ว
พี่ขาดอันนึง
ไอ้โอ๊ต เร็วกูส่งไปให้มึงแล้ว อย่าขึ้นเรือเออ
ไป ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
แต่ก็โอ้ย
อุ้ย
ไอ้อ้นมีน้ำขึ้นด้วยโอ้
อุ้ย
กูตาย อ๋อเหี้ยอ๋อมีเกิดใหม่มันกระโดดไงวะ กระโดดได้วะ กระโดดไม่ได้อ้น
ไม่ได้พี่
ไอ้เหี้ยแล้วมันโอ้โหสัตว์ ไอ้เหี้ยกดมันโอ้ย ไอ้อ้น เอาจุก จุกน้องจุก ไปแล้ว
โอ้ยได้อันเดียวไอ้เหี้ยท่าตัวท่าวิ่งพี่โอแม่งโคตรเหี้ยเลย
ไอ้อ้น สอง
ท่าวิ่งพี่โอแม่งโคตรเหี้ยเลยสัส
ไอ้อ้นไป เออ เอามา
เกือบตามไม่ได้นี่
สมองกูเหลวไอ้เหี้ย
เกมเหี้ยเลย
เกมไหม ไอ้เหี้ย
เอา
เมาไอ้สัตว์ไป
โอ้เอา
เอาติด เนี่ยแมปที่มองไม่เห็น
เอา
โอ้ย
อุ้ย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 
เอาเร็วรีบกด กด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 เยอะๆ กดเยอะๆ
อีกอันนึง
ไอ้เหี้ยทีเดียว ไอ้โอ้ยได้ฝัง
ถ้าพี่โยแม่งโคตรเหี้ยเลยดูดิ
ไอ้โอ้ยต้องเดินออกไปหน่อย อีกตัว
ตัวหนึ่งพี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เร็ว เอาแล้วไป ไป
ไอ้เหี้ยในสัตว์
เฮ้ยมันมีแมปลอยด้วยอ่ะคืออะไรไอ้ลอยลอย
ว้าว
ไม่มีอะไรเฮียกดที่อะไรไม่ได้ไป แต่ก็ เฮ้ยมีสะพาน
เนี่ย
ไอ้อ้นกูส่งให้มึงก่อนอ๋อประตูอยู่ฝั่งนี้ไอ้กล้วยสามอ้น กล้วยสาม
พี่กดไปกี่อันแล้ววะ อ๋อ
กูต้องกดปุ่ม แล้วกูต้องกดอะไรอ่ะ
กด E แล้วนะพี่
ไอ้อ้น ขาดตัวนึง
เหี้ยมันไม่ มันขบวนกล้วยเลยเหี้ย
<laughs> ใช่ไหม6 ตัว ไอ้สัตว์
เอ็ม
ไอ้เหี้ย โคตรทารุณเลยสัตว์
เหี้ยมึงก็เป็นแค่กล้วยโดนทันนั่นแหละไอ้ตัด
เหี้ยเอ้ยสมูทตี้ไอ้สัตว์โอ๊ย ต้องทำอ๋อ มันต้องกดมาให้กูเว้ย โอ้ยตัว เฮ้ย เฮ้ยอ้าว อ๋อมันหยุดฝั่งนั้นได้ ต้นกล้วยห้าอีกสองตัว อีกสองตัว เออครบแล้ว โอ้ยเฮียลูกติด
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วไป
ผู้บ่าว ผู้บ่าวลูกติดว่ะ
เอาเร็วน้ำครึ่งทางเลยเฮีย เออ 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 เอออีกตัว ไอ้วิ่ง เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาโอ้โหแม่งโดนผลักกลับไปโอ้ย
ไอ้โอ้โหไอ้เด็กเหี้ยเอ
ไอ้ก้ล้วยเฮียโอ้
ยมึงมานี่ กูเหี้ยแล้วพี่ตัวไหนวะนะ
โอ้ เอาแล้วทำไมกูติดอยู่ข้างบนล่ะ โอ้ไอ้เฮีย เฮียออนกูตา
ฮะ เริ่มใหม่เลยเหรอ
ตอนลุงมา หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
อีกตัว อะไร เฮียแม่งต้องปุ่มแม่ง <laughs> ครบ มาแล้วไอ้สัตว์รอบนี้ได้ ไอ้เชี่ยลูกติดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมหามาด้วย
หนึ่ง สอง โอ้ยไอ้เชี่ยแม่งเด้งกูไอ้สัตว์ สาม สี่ ห้าไป อย่ามาเป็นโอ้โหเชี่ยโคตรยาวอ่ะ
พี่โอ๊ตพี่
ไอ้โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตีมาแต่ของกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย นี่มันต้องเอาไอ้เหี้ยนี้ไว้ตรงไหนวะไอ้เหี้ยเนี้ย
พี่โอ๊ตพี่
เอาแล้ว
ไปรอเลย
แสบแสบไอ้เหี้ย มันเอาไว้ตรงกลางเหรอวะ ตรงกลางหรือว่าชิดขอบหรือว่า
ชิดขอบฝั่งหนึ่งไปเลยพี่
ชิดขอบฝั่งนี้แล้วกันในสัตว์ทั้งนั้นนะ รอก่อน ฮึ ฮึ ครบ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้กูเอ้าเหี้ยติดบั๊ก โอ้ยไอ้เหี้ยกูตกน้ำ เออ เออ เออ
พี่ยืนรอเลยพี่ยืนรอเลยพี่ยืนตรงนั้นแหละยืนตรงปุ่มอะเดี๋ยวน้องมาเอง
ไม่มันเด้งกูออกเว้ยยืนตรงปุ่มอะ ครบ เอา กดตัวเองเข้าไปด้วย
ไอ้เหี้ย
กดตัวเองเข้าไปด้วยเออ อย่า
เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
เริ่มยากแล้วไอ้เหี้ย <coughs> มันยากตรงไหมโอ้โห
โอ้
ชัด Let's go นี่คืออะไรอ่ะ ทำไมไม่บอกเหี้ยอ๋อกูต้องปลูกเหรอ ใช่เหรอไอ้สัตว์
น่ะแล้วพี่ก็ใส่ไปที่นั่นก่อนเลยพี่
เอ้า กูต้องเดินอ้อมเหรอ เอ้า เอ้า แล้ว
เอ้า เอ้าแล้วผมมาไม่ได้อะอ๋อนี่ไง
อ๋อมันกั้น ไอ้เหี้ยมันต้องมีคนหยิบตรงกลางคนนึง กูเข้าใจแล้ว
เอาพี่ก็ไปยืนเหยียบไอ้นั่นดิพี่
ไม่มันต้องมีคนกดไอ้นี่อ้าว ไอ้เหี้ยระบบบั๊กไอ้สัตว์ เหยียบแล้ว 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 เหยียบแล้ว
ครบ
ไอ้เหี้ยติดเหี้ยไม่ต้องเดินข้ามฝั่งนี้เลยไอ้สัตว์
ไม่พี่ เอาพี่ปิด
ไอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> แล้วใครอ๋อไอ้เหี้ยแม่งต้องเอา8ตัวเลยเหรอไอ้สัส เออ
ไม่ติด
กูเอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้
ไม่ต้อง8ตัวทีเดียวมันต้องแบบ8ตัวตั้งแต่เริ่มเลยวะอ้น8ตัวเลยอ้นทีเดียวเลย เออ ครบยังอ่ะ
เกินไปไกลแล้วมั้งพี่
ตามมาเฮีย
เอาพี่ข้ามไปส่ง
เออ เฮีย อ๋อเฮียมันใช้3ไม่ตัน ครบแล้ว ใส่3ตัว เออเดินมา
ชิว
เฮีย
ๆถ้ารู้ผลไม้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไปบอกเฮียอะไรทั้งนั้นไอ้สัส เมา เฮียเวล8 แล้ววะ
มันอดไม่ได้จริงวะ
เมาไอ้สัส
ว้าว
แม่งโคตรจะดิฟคิงมาฟักเกอร์
ว้าว ฮะ
คิวยูอะไรอ่ะ
โยน
อ๋อกดพร้อมกันโยนเหรอ เอ้า
โอ้ยอ่ะ
อ๋อกูต้องใช้ไอ้นี่อ้า
กูโยนลงน้ำหมดเลยอะ
เอาแล้วไม่เอา แล้วทำไมกูเดินไปเองอะ อ๋อ1 2 3 4อ๋อกูต้องใช้กล้วยอ้น
พี่
ต้องโยนกล้วยมาให้กูเว้ย โอ้โหไอสัตว์ กล้วย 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 ไอ้เหี้ยแล้วมึงอะ ตั้งโยนกล้วยมาให้กูอีกไอ้สัตว์
พี่หยิบกล้วยคืน พี่ เอากล้วยไหมาให้ผมก่อนพี่
เออ เออ เหี้ย
พี่เหลวในใจคนงงเลยวะ
ไม่ต้องเหยียบ4ตัวต้องเหยียบเท่าไหร่วะ
7 ตัวพี่
ผมเลยเหี้ย1 2 3 1 2 3
ไอเด็กเหี้ย มึงข้ามมาสิโว้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่จะงงอ่ะ
เป็นไง ก็งง
เออ สัตว์เมา
โทษนะ มือ อะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยข้ามว่ะไม่มีห่วงไม่ให้รอดว่ะ เหี้ย รอดรูหี
เหี้ย กูต้องมาเซ็นเซอร์ยี่นี่ออกอีก
บอยหมดกูใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ย เนี่ย แม่งหาช่องไหนไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ บอกเลยพูดหยาบกันเนี่ย เนี่ยโอ้โหเชี่ยไกลเลยอ้น ดูแม่เลย
โอ้ โห
โอ้
โอ้โห
ไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยสองช่องคลอด เอาค้างไอ้สัตว์ติดบ้า ไอ้สัตว์เกมกากไอ้เหี้ย รถแมป อ๋อรถแมปคือกลับ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลยผ่านไม่ได้ช่องคลอดไอ้เหี้ย
ทำท่าก่อนมีทำท่าก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยเรียบร้อยไอ้สัตว์
มีสองหีดับเบิลหี
เหี้ยเข้าสองหีเลยไอ้สัตว์
ไม่มีใครดูพี่นะตอนเนี้ยมีแค่ผมเนี่ยแหละนั่งเล่นกับพี่อยู่อะ
ไอ้กี้หลับไปแล้ว
จริง เฮ้ยหลับจริงปะเนี่ย
หลับจริง บอกแล้วไอ้สัตว์เราพูดขนาดนี้แม่งยังหลับเลย โอ้โหไอ้สัตว์ปุ่มเหยียบโคตรไกลอะ
เอาพี่ครบแล้วแล้วยังไงวะโยนเหรอ
กล้วยสาม มา โอ้อ๋อเชี่ยมันใส่อะ เอากูเหยียบให้มึงยังไม่ครบเหรอ ครบแล้วขาดกล้วยอีก3 อันอะ อ๋อเฮียกูต้องโยนไปให้มึงด้วย
เฮ้ยพี่ครบแล้ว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 
โอ้ ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว ถ้าวิ่งแม่งโคตรแบบเย้ย
นั่นมึงคิดดูไอ้กี้แต่ละวันที่กูเล่นกับพี่นิวอะโอ้โห ตะโกนคอจะแตกแม่งหลับ
ได้ไงวะ
นั่นน่ะสิ อุ้ยเอาวะ ไม่ต้องไปหยิบด้วย
เอาพี่ก่อนพี่ก่อนพี่ก่อน
อ๋อกูต้องโยนแอปเปิลมาให้มึงอ้น เอ้า กูได้แล้ว กดแอปเปิลให้กู โหเชี่ยกูมีพวกขนาดนี้อีก2 ตัว แต่กูต้องโยนกล้วยกลับไปก่อนไงสัตว์
อู้พี่ชงเลยชงเลยชงเลย
ส่งแล้วมึงเอาไปกดปุ่มเว้ยอ้น เออนั่นน่ะ
พี่กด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 
พอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยพอดีเลยสัส
เหี้ยนาทีหนึ่ง
เราพอกันแค่นี้ก่อนได้ป่ะพี่
<laughs> ได้หมดอะ เรายังจะกลับมาเล่นเกมเหี้ยนี้อีกอะโอ้ยบอส
เหี้ยอะไรเนี่ยเรา
บอสแล้วอ้น โอ้ยตู้บอสแล้วเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิด
อ๋อ
กูต้องหลบอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อ้อนตกน้ำ ไอ้อ้นเอา
ไอสัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ย
พี่กดมาพี่กดมาพี่กดมา
เอากูเหยียบแล้ว กูเหยียบแล้ว เออ
เฮ้ย
เหยียบ แครอท
โอ้ย
ก็โดน แอปเปิล
อ่ะฮะ
แล้วกล้วยแทงหน้าเข้าเฮ้ย แล้วก็มีผลไม้อันใหม่ออกมา เป็นบอสไอ้เหี้ยไม่มีเนื้อเรื่องเลยสัตว์ ปวดหัวเลยสัตว์เกมอย่างงี้มีเนื้อเรื่อง ไอ้เหี้ย
เกมอย่างงี้
<laughs> เหี้ย <laughs> ไม่ยังตายอ่ะ ต้องทำฟาร์มด้วย
อุ้ย เราไม่ใช่กล้วยแล้วพี่
โอ้ยเหี้ยต้องขี้ใส่ ไอ้เหี้ย ต้องขี้ใส่แล้วโอ้โหสัตว์แล้วแม่งใช้เวลาเหี้ย ไอ้
ผมครบแล้วเรื่องของพี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่ไหวแล้วอุ
ไม่ไหว้แล้วอุ้ย
ย ใครจะได้ก็เล่นเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเลย
ไม่ไหวแล้วอุ้ย ไอ้เหี้ย
กูดูบาทไอ้เหี้ย อันนี้ที่พี่ก็เล่น